สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่ในสวนแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิงมันเทศ มันเทศที่ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้หิมะกำลังสิมาแล้วค่ะก็มา มาเบิง ว่ามันสิมีหัวบ่ อู้ หัวใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะพี่น้องต้นถั่วต้นหยังก็ตายเบิดแล้วเนาะค่ะ เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ตอนแรกคิดว่าคงไม่เป็นหัวนะเนี่ย สุดท้าย ว้าว เป็นหัวเป็นหัว ในที่สุดก็ได้กินอยู่ ค่ะ นี่ อุ้ยหลายหัวอยู่ตัวนี้พี่น้อง หลายหัวอยู่ค่ะ ถอนออกเลยเนาะ อุ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาคิดว่าสิมาเบิ่งเล่นๆซื่อๆบ่คิดว่าสิมีแหมค่ะ หู หัวอย่างใหญ่เลย ปาด อุ้ย อุ้ยเพราะว่าดินมันดีเนาะพี่น้องเนาะ ดินดินมันดินมันร่วนค่ะ มันเป็นดินร่วน ดินมันผุย ปาด อุ้ย ซื้อมาต้นเดียว ปาดปีหน้าเด้อ ปีหน้าซื้อมาไว้หลายๆต้นค่ะ ปีหน้าซื้อมาหลายๆต้น แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแซ่บบ่ ว่ามันอันประเทศเมืองนอกส่วนมากมันสิเนื้อบ่แน่น มันจะเนื้อเหลวๆ มันบ่ได้เอา ที่ขูดที่ขวด <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย หัวใหญ่อยู่ปาด หัวหลายหัวเลย <laughs> หัวยังเล็กๆอยู่ก็มีนะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยคือ <laughs> นี่ค่ะ หัวมันเทศของเรา สำหรับมื้อนี้ ปีนี้ปลูกไว้หัวเดียว ปลูกไว้ต้นเดียวเด้อปีหน้า เอามาปลูกหลายๆต้น โอ้ยถ้า เดี๋ยวปีหน้าจะมาปลูกไว้เนิ่นๆกว่านี้อีก ค่ะพี่น้อง หัวมันเทศฝรั่งจ้า <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง มันเทศ เก็บมาแล้วก็จะมาเอามาทำความสะอาดซะก่อนค่ะ เด็ดเอา หนวดเนาะ หนวดออกซะก่อน ได้หลายหัวอยู่เด้อค่ะ <laughs> หัวน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ คิดว่า เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ เอาให้เยอะกว่านี้ ขี้ดิน บ่มั่นใจว่าสิหวานคือมันบ้านเฮาบ่ เดี๋ยวต้องชิมก่อน ชิมหัวดิบๆก่อนค่ะพี่น้อง คล้ายๆโสมเนาะ แฟนเห็นตอนแรกแล้วบอกว่า ทำไมมันเหมือน อ่า อะไรนะ ไอ้ปลาหมึกอะค่ะ <laughs> อุ๊ย อันนี้มันเป็ดเลยอะพี่น้อง <laughs> เอ้ย คืองามแท้ถ่ายรูปมันก็น่ะ ก็น่ารักแท้เหมือนเป็ดเลย <laughs> มาล้างเป็ดกันค่ะพี่น้อง อุ้ย อย่าให้หัก พยายามบ่ให้แตกเนาะค่ะ เหมือนไก่เลยเนาะ คือจังไก่เลยอะพี่น้อง คือบ่ค่ะ เหมือนไก่เลยนะ <laughs> โอ้ย เหมือนจริงๆ มุมนี้แฮงคือค่ะ ล้างค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้รู้ดอกค่ะว่าสิทำเมนูอะไรกินดี สิเฮ็ดเมนูหยังดอก แต่ว่ามื้อนี้ก็สิล้างทำความสะอาดไว้ซะก่อนค่ะ อ้าว จั่งใดคือมาคือไก่ค่ะแท้พี่น้อง มุมนี้ อุ้ย <laughs> เหมือนไก่มากเลย อุ้ย แปลกนะ ว่ามัน มันไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆนะ มันแปลกๆแบบนี้ ว้าย เดี๋ยวต้องเรียกลูกสาวมาดู หนู <laughs> เพิ่นกำลังทำเฮ็ดการบ้านอยู่ค่ะลูกสาว อนาคต อ่า สถาปนิกก่อน สถาปนิกหญิงค่ะ อนาคตสถาปนิกเป็นว่า เดี๋ยวมาชิมดูหน่อยซิว่ามันหวานไหม อันนี้ก็คืออหย่างนี่ รูปอะไรล่ะเนี่ย โอ้ย เป็นรูปนั่นรูปนี่หลายเนาะ ดี เป็นเส้นเป็นเส้นแต่ว่า ยอมรับเลยว่าไอ้หนวดน่ะหนวดยาวหลายเลย หนวดเยอะเลย ข้างในสีส้มสีเหลืองค่ะ ส้ม ครั้งแรกที่ปลูกนะคะพี่น้อง ครั้งแรกที่ปลูกมันเทศ <laughs> ค่ะพี่น้อง ก็อยู่มุมมืดอยู่ในมุมมืดนิดนึงเนาะค่ะ ในครัวมันก็จะมืดนิดนึง ยิ่งตอนนี้กลางคืนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ ยังใส่หมวกอยู่เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปในสวนมายังไม่ได้ถอดค่ะ อยากสิให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะว่า <laughs> มันเป็นรูปนกรูปเป็ดค่ะ เห็นบ่พี่น้องว่ามันคือบ่ค่ะ มันคือไหม เหมือนมากเลยนะ เหมือนเป็ดเหมือนนกมากเลย เมื่อกี้เอาไปให้ลูกสาวดูลูกสาวบอกว่าเป็นห่านเป็นหงส์นะแม่เขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ พี่น้องว่ามันคือบ่ค่ะ เป็นหงส์บ่ จังใดค่อยเออแปลกประหลาดดีเนาะค่ะนานๆจะได้เจอแบบนี้ทีนึงนะ <laughs> หงส์ค่ะ คืออีหลีเด้พี่น้อง เหมือนมากเลยอ่ะ ค่ะ เอาหงส์มาไว้นี่ซะก่อนค่ะ <laughs> ตอนนี้มาเล่นกันสิมาซิมเบิ่งค่ะว่ามันอันนี้มันสิแซ่บบ่มันสิแซ่บกว่าจังมันเทศ มันเทศบ้านเฮาบ่เนาะ แม่นบ่ค่ะพี่น้องภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่ามันแจ่วเด้เนาะบ้านเฮาเอิ้นว่ามันแจ่วค่ะ มันแจ่วแต่ภาษาไทยจะเรียกว่ามันเทศ ใช่ไหม เออ เรามันเทศภาษาอีสาน ภาษาไทยจะเรียกว่ามันแจวแม่นบ่คะพี่น้องจำสับสนบ่ <laughs> เดี๋ยวมาซิมเบิ่งค่ะว่ามันสิแซ่บคือของประเทศไทยเฮาบ่ของบ้านเฮามันสิเนื้อแน่นๆหวานๆเนาะ จ้า อืม กรอบค่ะ กรอบแต่ว่า ไม่หวาน ไม่หวาน มันนิดเดียว มีความมันนิดเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นของประเทศไทยนี่เนาะ จะทั้งกรอบทั้งหวานเนาะค่ะพี่น้องทั้งกรอบด้วยทั้งหวานด้วยเนาะอันนี้ สู้ของเมืองไทยบ่ได้ค่ะ แบบเมื่อวานนี้มาลิ้นซื้อ ฟักทองมามา ฟักทองบักอึเนาะค่ะพี่น้องเอามาล่อง เอามาล่องหนึ่งเบิงกับบ่แสบค่ะพี่น้องบ่เนื้อแน่นคือฟักทองประเทศไทยเฮาดอก อันนี้ก็บ่แน่นคือกันค่ะเนื้อเหลวกว่าของบ้านเฮา เฮ็ดหยังกินค่ะพี่น้องมันแจ่วนี่นอกจาก <coughs> นอกจากเอามานึ่งแล้วทำอะไรกินดีพี่น้องค่ะ คิดเมนูซอยแหน่เด้อค่ะ ได้บ่หลายดอกค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเอามาผัดเนาะก็อาจจะ อาจจะอิ่มพอดีสำหรับครอบครัวเล็กๆของพวกเราค่ะ <laughs> กะหลังจากที่มาลินก็ห่างหายไปจาก YouTube มาประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะพี่น้องเอ่อ หายไปอาทิตย์ กว่าๆนี่แหละเก็บเกาลัดมั้งคลิปล่าสุดเนาะค่ะ เอ่อก็ไปวุ่นวายอยู่กับการก็บ่แม่นวุ่นวายดอกค่ะพี่น้องเอ่อก็ประมาณว่าไปมีความสุขอยู่กับการเขียนบทความบทความลงในบล็อกเกอร์ใน Blockdit เนาะค่ะพี่น้องสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ ไปติดตามไปรับชมนะคะว่าแม่ลินนี่เขียน เขียนเป็นจังใดแน่ก็เข้าไปเบิ่งนะคะพี่น้องใน Blockdit <laughs> ใน Blockdit แล้วก็บล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ของอีสาน อีสานเดินทาง blogspot dot com นะคะ อีสานเดินทางจุด blogspot dot com อยู่ในอยู่ใน blogspot ค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับ รีวิวนั่นๆนี่ๆทั่วๆไปแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของอีสานเฮาค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอีกช่องทางหนึ่งสำหรับงานเขียนก็คืออยู่ใน blockdit dot com ค่ะ ทำกับข้าวกินเองนั่นก็เป็นเมนูพื้นบ้านที่เฮ็ดกินทั่วๆไปทุกมื้อทุกเว้นนี่แหละค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะก็เลยช่วงนี้จะใช้เวลาในการเขียนบทความหลายแล้วบางมื้อก็ไปเข้าห้องเรียนเนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้ เข้ามาใน YouTube พอปานใด แล้วมื้อนี้ก็นี่ค่ะไปเก็บมันนั่นล่ะ <laughs> เอาเห็นมันแปลกประหลาดดีเนาะค่ะก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเป็นจั่งใดคะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทางยุโรปเนาะค่ะเวลาก็สิห่างจากประเทศไทยหกชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง เอ่อปกติถ้าเป็นหน้าร้อนนี่เวลามันสิยืดระยะเข้ามาห่างจากประเทศไทยห้าชั่วโมงตอนนี้มันก็สิยืดไปเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้หกโมงแลงแล้วค่ะบะอ่าปานนี้จักโมงแล้วตอนนี้ หกโมงเอ้ยห้าโมงสี่สิบห้าห้าโมงห้าสิบค่ะตอนนี้ประเทศไทยก็สิประมาณ ห้าทุ่มเกือบเกือบหกทุ่มเนาะค่ะพี่น้อง นะคะแจ้งข่าวเนาะว่าตอนนี้ประเทศทางยุโรปห่างจากประเทศไทยเวลาห่างกันหกชั่วโมงค่ะ ก็ตอนนี้มาเล่นก็สิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะเอาเมนูนี่ล่ะไปเฮ็ดอีหยังดอกพี่น้องคิดบ่ทันออกอยู่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนคือเก่าล่ะค่ะที่มาเบิ่งคลิปเนาะค่ะอาจจะการทำคลิปก็อาจจะถูกใจบ้างผิดใจบ้างขัดใจบ้างก็ต้องขออภัยด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อปีนี้มาลินบ่ได้ไปเข้าป่าเก็บเห็ดเพราะปานใดค่ะเพราะว่า ในช่วงที่เห็ดออกนั้นรถพังพอดีค่ะพี่น้อง <laughs> เบรกรถมีปัญหาก็บ่ได้เข้าป่าเห็ดเลยค่ะก็เลยบ่ได้เก็บเห็ดนำเพิ่นปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนลุงจะส่งเห็ดมาให้กินอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ส่งมาจากออสเตรีย <laughs> ส่งเห็ดแห้งเห็ดตักกันตะเล่นมาให้กินเนาะค่ะ กะนี่แหละค่ะพี่น้องก็มา เบามาทักทายพี่น้องนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมื้อรุ่นก็ มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ นี่ค่ะนกเป็ดของเรา มันเป็ด <laughs> มันเป็ด